วัดดอนศิลาแหล่งธรรม ผู้นำเข้มแข็ง แหล่งผลิตไม้กวาดหนังสติ๊ก วิถีชีวิตพอเพียง รุ่งเรืองอารยธรรม น้อมนำศาสตร์พระราชา
ประวัติความเป็นมาของกลุ่มไม้กวาดดอกหญ้าบ้านดอนศิลา จัดตั้งขึ้นตั้งแต่ปี พ.ศ. 2554 โดยกลุ่มแม่บ้านจำนวน 25 คน ได้รวมตัวกันใช้เวลาว่างจากการทำไร่ ทำนา มาทำไม้กวาดดอกหญ้าใช้ในครัวเรือน ซึ่งเป็นภูมิปัญญาที่สืบทอดกันมาจากบรรพบุรุษ โดยใช้วัตถุดิบที่มีอยู่ในธรรมชาติ และพัฒนาทักษะการผลิตให้มีคุณภาพมากยิ่งขึ้น จนสามารถจำหน่ายเป็นรายได้เสริมให้แก่ครอบครัว อีกทั้งยังช่วยอนุรักษ์ภูมิปัญญาท้องถิ่นให้คงอยู่สืบไป สุดท้ายนี้ขอขอบคุณทุกท่านที่สนับสนุนอาชีพชุมชนเล็กๆของเรา เราเชื่อว่าไม้กวาดด้ามหนึ่งอาจเปลี่ยนชีวิตของหลายครอบครัวได้ จากหญ้าข้างทางกลายเป็นสินค้าขายทั่วประเทศ จากเวลาว่างกลายเป็นอาชีพ จากความหวังกลายเป็นพลังที่เปลี่ยนชีวิตทั้งชุมชน ปัจจุบันกลุ่มได้ขยายสมาชิกเพิ่มขึ้นเป็นจำนวน 40 คน และเพิ่มรูปแบบผลิตภัณฑ์เพื่อรองรับความต้องการของตลาดทั้งในและนอกชุมชน
มีกรรมการทั้งหมด 10 คน โดยมีนางสาคร สายเครือแปง เป็นประธานกลุ่ม มีการบริหารจัดการเงินทุนของกลุ่มตั้งแต่ก่อตั้งกลุ่ม มีการจัดทำบันทึกรายรับ รายจ่าย เงินทุนของกลุ่ม เพื่อให้สมาชิกได้รับทราบ ลงในสมุดบันทึก ผลิตภัณฑ์ไม้กวาดดอกหญ้าบ้านดอนศิลา ผลิตและจำหน่ายไม้กวาดดอกหญ้าจนเป็นที่รู้จักและมีความต้องการของตลาดอย่างต่อเนื่อง มีการจัดตั้งคณะกรรมการกลุ่ม เพื่อให้การบริหารจัดการกลุ่มสามารถขับเคลื่อนได้อย่างต่อเนื่อง สามารถต่อยอดพัฒนาผลิตภัณฑ์ที่ทำเป็นอาชีพเสริม เพิ่มรายได้ให้กับครอบครัว กลุ่มไม้กวาดได้มอบหมายให้คณะกรรมการจำนวน 4 คน เสนอโครงการไม้กวาดดอกหญ้าจำนวน 200,000 บาท ในปี 2568 เพื่อยื่นขอรับการสนับสนุนเงินทุนหมุนเวียนจากกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี สมาชิกกลุ่มไม้กวาดดอกหญ้ามีคุณภาพชีวิตที่ดี ผ่านเกณฑ์การจัดเก็บข้อมูลจปฐ.ประจำปี 2568 ทุกตัวชี้วัด สมาชิกกลุ่มมีการใช้ชีวิตตามวิถีเศรษฐกิจพอเพียง ปลูกผักปลอดภัยไว้บริโภคในครัวเรือน และแบ่งขายสร้างรายได้ให้ครัวเรือน เลี้ยงสัตว์ไว้จำหน่าย สร้างรายได้ มีการบริหารจัดการหนี้ มีการออมเงิน และเข้าร่วมโครงการบริหารจัดการหนี้ 1 ครัวเรือน 1 สัญญา ตามโครงการศูนย์จัดการกองทุนชุมชน เพื่อส่งเสริมการบริหารจัดการหนี้ครัวเรือนและส่งเสริมการออม กลุ่มไม้กวาดดอกหญ้าบ้านดอนศิลา นำผลิตภัณฑ์ไปขึ้นทะเบียนเป็นสินค้าโอท็อป ได้รับการพัฒนาผลิตภัณฑ์ตามขั้นตอนกระบวนการของการพัฒนาชุมชนหลายกิจกรรม การพัฒนาช่องทางการตลาดมีหลายช่องทาง เช่น การจำหน่ายผ่านตัวแทน การส่งให้ร้านค้าในจังหวัดและต่างจังหวัด การขายผ่านแอปพลิเคชันคลิกชุมชน ช่องทางเฟซบุ๊ก ไลน์ และการจัดนิทรรศการต่างๆ การมีส่วนร่วมในการพัฒนาชุมชนให้เข้มแข็ง กลุ่มไม้กวาดดอกหญ้าได้ส่งเสริมให้มีการสร้างงาน สร้างอาชีพ และสร้างรายได้ให้ชุมชน เป็นแหล่งเรียนรู้ให้กับผู้สนใจ ประชาสัมพันธ์ให้กับสตรีที่มีอายุ 15 ปีขึ้นไป สมัครเป็นสมาชิกกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี เพื่อเข้าถึงแหล่งเงินดอกเบี้ยต่ำ เป็นต้นแบบในการดำเนินชีวิตตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง คนในชุมชนมีกิจกรรมร่วมกัน เช่น ผู้สูงอายุ คนชรา ให้มีเพื่อนพูดคุยไม่เหงา มีรายได้ มองเห็นคุณค่าในตนเอง การบริหารจัดการเงินทุนหมุนเวียนที่ได้รับ สมาชิกได้รับเงินกู้จากกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีเมื่อวันที่ 29 กุมภาพันธ์ 2568 จำนวน 200,000 บาท ระยะเวลาการส่งเงินใช้คืน รวม 2 ปี 4 งวด นำไปซื้อวัตถุดิบสำหรับทำไม้กวาดดอกหญ้าตามรายการที่ได้ขออนุมัติไป ดังนี้ 1. ดอกหญ้า 2. ด้ามไม้ไผ่ 3. ด้ามพลาสติก 4. ด้าย 5. สีทาด้าม 6. เรนโค้ท เทคนิคการบริหารจัดการกลุ่มไม้กวาดดอกหญ้าให้ประสบผลสำเร็จ 1. การสร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพ โดยการเลือกวัตถุดิบอย่างพิถีพิถัน เลือกดอกหญ้าที่มีคุณภาพดี เหนียว ทนทาน และมีความยาวสม่ำเสมอ 2. ใส่ใจในกระบวนการผลิต ควบคุมคุณภาพในทุกขั้นตอนตั้งแต่การมัด เย็บ ไปจนถึงการตกแต่ง 3. พัฒนาและปรับปรุงอยู่เสมอ มองหาวิธีการใหม่ๆในการผลิตให้มีประสิทธิภาพ การบริหารจัดการกลุ่มที่มีประสิทธิภาพ สร้างความสามัคคีและความร่วมมือ ส่งเสริมให้สมาชิกในกลุ่มมีความเข้าใจและเป้าหมายร่วมกัน แบ่งงานและมอบหมายหน้าที่อย่างชัดเจน กำหนดบทบาทและความรับผิดชอบของแต่ละคนให้ชัดเจน เพื่อให้การทำงานเป็นระบบ มีการตัดสินใจร่วมกัน เปิดโอกาสให้สมาชิกทุกคนมีส่วนร่วมในการแสดงความคิดเห็นและตัดสินใจในเรื่องสำคัญของกลุ่ม การบริหารจัดการด้านการเงินอย่างโปร่งใส มีระบบบัญชีที่ชัดเจน มีการรายงานผลการดำเนินงานทางการเงินให้สมาชิกทราบ การตลาดและการขายที่มีกลยุทธ์ ศึกษาตลาดและความต้องการของลูกค้า ทำความเข้าใจว่ากลุ่มลูกค้าเป้าหมายคือใคร ต้องการไม้กวาดแบบไหนและมีกำลังซื้อเท่าไหร่ สร้างแบรนด์และความน่าเชื่อถือ สร้างชื่อเสียงกลุ่มหรือแบรนด์ให้เป็นที่จดจำ และสร้างความเชื่อมั่นในคุณภาพของผลิตภัณฑ์ ช่องทางการจัดจำหน่ายที่หลากหลายทั้งตลาดนัดในชุมชน ร้านค้าในท้องถิ่น ตลาดออนไลน์ งานแสดงสินค้าและเทศกาลต่างๆ ซึ่งเป็นโอกาสที่ดีในการประชาสัมพันธ์และการขายสินค้า การสร้างความยั่งยืน การจัดการทรัพยากรอย่างยั่งยืน หากมีการเก็บดอกหญ้าเอง ควรจะมีวิธีการเก็บเกี่ยวที่ไม่ทำลายแหล่งทรัพยากรธรรมชาติ การสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับชุมชน การมีส่วนร่วมในการพัฒนาชุมชน ส่งเสริมการมีงานทำ สร้างงานสร้างรายได้ในชุมชน ลดการไปทำงานต่างถิ่น การปรับตัวต่อการเปลี่ยนแปลง ติดตามแนวโน้มของตลาดและความต้องการของผู้บริโภค และความพร้อมที่จะปรับปรุงเปลี่ยนกลยุทธ์ให้ทันสมัยอยู่เสมอ